ชาวนาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวเหนียวพันธุ์สันป่าตองที่ครบกำหนดอายุเก็บเกี่ยวจนเหลืองอร่ามเต็มทุ่งนาเนื่องจากเกรงว่าราคาข้าวจะลดลงอีกหลังจากที่ผ่านมาเคยมีราคากิโลละสิบสี่บาท และลดลงเหลือไม่ถึงสิบบาท ชาวนาบอกว่าสาเหตุที่ต้องเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตเนื่องจากไม่มั่นใจเรื่องราคาเพราะหากลดลงมากกว่านี้จะทำให้ชาวนาขาดทุนและข้าวที่ปลูกไว้ครบกำหนดอายุที่ต้องเก็บเกี่ยวหากช้ากว่านี้จะส่งผลต่อคุณภาพข้าวนอกจากนั้นสภาพอากาศที่แปรปรวนหากเกิดฝนตกหนักก็จะทำให้ผลผลิตเสียหายและการเก็บเกี่ยวจะยากกว่าเดิมจึงต้องเร่งเก็บเกี่ยวเพื่อนำไปขาย
ประเด็นหลักคือราคาไม่แน่นอน เราไม่สามารถกำหนดราคาหรือพยุงราคาหรือจะ ประวิงราคาไม่ให้ขึ้นลงได้ มันอยู่ที่นายทุนทั้งนั้น อีกอันหนึ่งก็คือระยะเวลาเก็บเกี่ยวต้องเกี่ยว จุดรับซื้อเนี่ยบางทีจุดรับซื้อเนี่ยอ๋อยิ่งเป็นของราชการนะยิ่งเป็นระบบราชการวิธีการซื้อเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะ พอเยอะเนี่ยสิ่งวิธีการนะก็เป็นข้ออ้างอิงของผู้รับซื้อในการที่จะกดราคาลงมาอีก
ถูกพ่อค้าโรงสีกดราคาให้กดลงครับทั้งที่ต้นทุนสูงครับ อย่างที่กลุ่มชาวนาทั้งแม่ริมทั้งจังหวัดเชียงใหม่ที่พยายามเรียกร้องขอให้กรมการค้าภายในช่วยเนี่ยณวันนี้ยังไม่ประสบผลสำเร็จครับ ยังยังมีราคายังต่ำอยู่ครับยังขาดทุนมากเลยครับก็วิงวอนนะขอสื่อมวลชนช่วยแถลงให้ถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องช่วยมาแก้ไขให้เราโดยด่วนถ้าไม่งั้นมาช่วยตอนหลังข้าวเราหมดจากจากนาไปแล้วไปอยู่ที่พ่อค้าคนกลาง สรุปแล้วชาวนาตายครับราคาข้าวยังไม่ลดเลยข้าวสารแต่ราคาข้าวเปลือกลดลงทุกวัน
ขณะที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ใช้พื้นที่สหกรณ์การเกษตรแม่ริมเป็นหนึ่งในสามจุดรับซื้อข้าวเหนียวสันป่าตองจากเกษตรกรแต่ก็ไม่สามารถช่วยเกษตรกรได้มากนักเนื่องจากราคารับซื้อยังต้องอิงกับโรงสีตามกลไกตลาด
เราไม่รู้ว่ากลไกของโรงสีหรือว่ากลไกของรัฐบาลเป็นไง มันต้องอยู่ที่ในในส่วนของภาครัฐอะฮะภาครัฐที่บอกว่าจะช่วยเรื่องการส่งออกหรือว่า ช่วยโรงสียังไงนะฮะถ้าถ้าพูดถึงว่าถ้าระบบจากข้างบนลงมาข้างล่างนะมันมันก็มันก็ไปด้วยกันได้อะ เราเราจะมาดันระบบข้างล่างอย่างเดียว ระบบข้างบนมัน มันไม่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 ได้ทำอะไรมันก็ไปไปไม่ได้ครับผม
ล่าสุดอธิบดีกรมการค้าภายในได้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายเพื่อเปิดจุดรับซื้อข้าวเหนียวช่วยเหลือเกษตรกรโดยประสานผู้ประกอบการโรงสีในพื้นที่ภาคกลางมารับซื้อ ซึ่งนอกจากจังหวัดเชียงรายยังมีอีกหกจังหวัดประกอบด้วยพะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง และเชียงใหม่ที่เปิดจุดรับซื้อเช่นกัน
ทางกรมการค้าภายในก็ได้มาเปิดจุดรับซื้อเพิ่มเติมนะครับโดยเชิญชวน โรงสีในพื้นที่ภาคกลางนะครับสิงห์บุรีนะครับชัยนาทแล้วก็พิจิตรขึ้นมานะครับมาเปิดจุดทั้งสิบหกจุดนะครับก็อย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับว่า ราคาข้าวปีนี้เนี่ยถ้าเป็นข้าวแห้งนะครับข้าวแห้งก็ยังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับปีที่แล้วก็ยังถือว่ายังสูงกว่าปีที่แล้ว
สำหรับข้าวเหนียวพันธุ์สันป่าตอง ราคารับซื้อขณะนี้ความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลละ เก้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ หากความชื้นมากกว่านี้ ราคาก็จะลดลงตามลำดับ ทำให้ชาวนาประสบปัญหาขาดทุน เพราะมีต้นทุนการผลิตสูง สมครานเครือบุญ ไทยPBS รายงาน